เป็นเรื่องที่ตัวของ Chad Stahelski นะฮะหรือก็คือตัวของผู้กำกับ John Wick เนี่ยฮะได้มีการพูดถึง John Wick ครับในขณะที่ตอนนี้เนี่ย John Wick สี่กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ไหม Chad Stahelski ก็มาพูดเหมือนออกมาเปรยๆเล่นๆนะครับว่าถ้าหาก John Wick เนี่ยมีถึง สิบ ภาค คุณจะว่ายังไง Film Force SHOT NEWS ตัวของ Chad Stahelski นะครับออกมาพูดว่าตัวเขาเนี่ยพร้อมที่จะขยายจักรวาลนักฆ่าไปถึง John Wick ภาค สิบ เลย เขายังบอกอีกว่าถ้าเราจะขยายเรื่องราวออกไปจากตรงนี้ก็ยินดีที่จะพูดคุยเกี่ยวกับมันนะ ซึ่งถ้าหนัง John Wick เนี่ยมันมีถึง สิบ ภาคมันก็ฟังดูเจ๋งดีนะครับ แต่มันคงจะดีกว่านี้ ถ้าเราได้มีช่วงพักเบรกบ้าง ซึ่งก็ต้องมาตีความอีกทีนะว่าสิ่งที่ตัวของ Chad Stahelski พูดเอาไว้เนี่ยมันควรจะตีความแบบไหนนะเพราะว่าถ้าจะทำ John Wick ถึง สิบ ภาคจริงๆด้วยจุดเริ่มต้นของ John Wick เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับเนื้อเรื่องมันโคตรง่ายเลยนะฮะแก๊งมาเฟียไปฆ่าหมาของอดีตนักฆ่านักฆ่าก็เลยไปตามไล่ฆ่าถล่มแก๊งมาเฟียแล้วก็ได้กลับมาพัวพันกับองค์กรนักฆ่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งสามารถขยายจักรวาลได้ขนาดไหนจะเละเทะขนาดไหนผมว่าคนไม่ได้สนว่ามันจะเละเทะขนาดไหนคนสนฉากแอคชั่นมันๆจากใน John Wick ครับ เสน่ห์ของ John Wick คือฉากแอคชั่นโคตรมันเลยภาคแรกจำได้ไหมว่าพล็อตเรื่องโคตรง่ายเลยพล็อตเรื่องอะไรวะมันแค่ฆ่าหมามึงนี่นะแล้วมึงฆ่าล้างแก๊งเนี่ยนะนั่นแหละครับพล็อตเรื่องแบบนั้นแหละแต่คนเห็นฉากแอคชั่นโคตรมันแค่นั้นแหละพอใจแล้วนอกจากนี้นะฮะในจักรวาลของ John Wick อย่าลืมนะครับมันยังมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่อยากได้อนาเดออามัสมาเล่นนั่นก็คือนักฆ่าสาวในเรื่องที่ชื่อว่าบัลเลริน่านะครับแล้วก็ยังมีซีรีส์ The Continental ด้วยเหมือนกันในจักรวาล John Wick ตอนนี้ขยายใหญ่มากๆแล้วนะครับเป็นแรงกระเพื่อมใต้น้ำที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงด้วยเหมือนกันเพราะว่ากำลังอึ้งกับฉากแอคชั่นของ John Wick อยู่รอคอยคาดหวังกับฉากแอคชั่นของ John Wick อยู่แต่แรงกระเพื่อมของจักรวาล John Wick เนี่ยกำลังกระเพื่อมอย่างช้าๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับผมนะฮะ John Wick คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ควรคาดหวังในฉากแอคชั่นอย่างยิ่งเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel